เดิน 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 เดินไปหน่อยมึนสักหน่อย เดินไปหน่อยมึน น้อยมึน ชื่อหมู่บ้านเด้อ น้อยมึน ข้าวโพดคอหักคอห้อย หักข้าวโพดกันเด้อพี่น้อง <laughs> ที่นี่เขาไอ้นั่น เขาเอารถเกี่ยวเอา งามอยู่ปี แต่ว่ามันเหี่ยว ฝักบ่ค่อยใหญ่ คอหักคอห้อย ที่นี่ดีเด้ มีที่นั่งพักเวลาเดินเหนื่อยๆ นี่ มีที่นั่งพัก เวลาเราเดินเหนื่อยๆ เราก็พัก แล้วก็ไปต่อ ข้าวโพดบ่งามเลยป่านี้ แล้งโพด แล้งแน่ แล้งคัก แต่ป่านี้งามอยู่ อู้ หักคิดถึงสมัยก่อนเนาะ ไปหักข้าวโพดอยู่ปากช่อง นับเอาแปดแถวแค่นั้นแหละ <laughs> หักไม่ทันเขาสักทีตอนเป็นเด็กน้อย อายุ 11 12 13 ไปหักข้าวโพด รับจ้างหักข้าวโพดที่ปากช่อง โอ้ย นี่โรงไฟฟ้า ทำโรงไฟฟ้า อย่างใหญ่เลย พามาเที่ยวข้างนอก พามาเที่ยว นี่ถนนบ้านไร่ ถนนเข้าไร่เข้าพงเขา พ่อใหญ่ไปนู่นแล้ว ต้นผักชีลาว มีเม็ดเต็มเลย มีเลยเด้นี่ มันกำลัง ผักชีลาว มีผักชีลาว บ้านนี้เขาเรียกต้น บ้านนี้เขาเรียกต้นตึล ผักชีลาว เก็บหน่อย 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 อีนางคนไทยมันทำอะไร <laughs> คนไทยมาทำอะไร เก็บผักชีลาว นี่ไปแกงอ่อม โอ้ งามอยู่ ต้นตึล ตึล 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 ผักชีบ้านเขาเด้ ผักชีลาวบ้านเขาเด้ บ่แม่นผักชีลาวบ้านเฮาเด้ แต่มันกินได้อยู่ หอมอยู่ ยี่ ยี่ มีขี้หมาหรือเปล่า ทิ้งดีกว่า เห็น กลัวขี้หมาว่ะ คนเยี่ยวใส่ด้วย ยี่ ทิ้งละ วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เขาหยุดงาน โอ้ นี่ไง สร้างโรงไฟฟ้า ตรงนี้ผักชีไทยเยอะอยู่ โอ้ ผักชีลาว ลาว ลาว นี่ไม่มีขี้หมาหรอก เก็บใหม่ เก็บใหม่จ้า นี่ ตรงนี้งามอยู่ หวังว่าไม่มีคนเยี่ยวใส่นะ โอ้ เยอะอยู่เด้นี่ เต็มเลย นี่ เยอะอยู่เด้อ นี่ ผักชีลาว ผักชีลาว เอา กอนี้กอเดียวพอ นี่ ผักชีลาว กอเดียว อุ้ย งามอยู่เด้อ เอาแต่อ่อน เอาแต่ต้นอ่อนๆ มัน เดินมาไม่ได้จักรยานมา แค่นี้พอ ต้องเอาเยอะดอก ที่ร้านรัสเซียขายแพงเด้อ กำหนึ่งตั้งหลายออยอยู่ งาม นี่ โอ้ย สวยอยู่ โอ้ย ใครอยากได้มาหายายเด้อ เดี๋ยวพามาเก็บ เดินมาก็ได้ผักกลับ ลืมเอาถุงมา กำเดียวพอ แต่มันเยอะอยู่นี่ โอ้ย เยอะเด้นี่ เต็มเลย ผักชีลาวทั้งนั้นเลย อุ้ย นี่ ผักชีลาว นู่น ทางโน้นอีก หวังว่ามีคนเยี่ยวใส่นะ แต่เขาไม่เยี่ยวหรอก เขามีห้องน้ำนี่ อย่างงามเลย อุ้ย สวย สวยงาม เด็ดเอาแต่อ่อนๆ มัน เด็ดเอาแต่ยอดอ่อน เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนมัน ข้างทางมีผักให้เก็บ โอ้ เต็มเลยดูอะ นู่น เยอะแยะเลย มีแต่มันเลยนู่น ตึนตึน ฝั่งนี้ก็มีเด้ ผักชีลาว งามไหม กำเดียว กำเดียวก็พอแล้ว ยายซูซี่นี่ มีถุงใส่ ไปต่อ เยอะแยะเลยนี่ ชีลาวนี่ ใครอยากได้แกงอ่อม สวย เดินคนเดียว